End screen นะคะคือสิ่งสำคัญที่ต้องมีท้ายวิดีโอของเราในช่องยอทอของเรานะคะ เวลาเราลงวิดีโอไปแล้วอย่าลืมเพิ่ม end screen เข้าไปด้วยนะคะ วิธีการทำง่ายมากๆเลยเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ แต่ก่อนอื่นก็ฝากกดติดตามกดหัวใจไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดเทคนิคดีๆในการทำการตลาดออนไลน์นะคะ เมื่อเราอัปโหลดวิดีโอลงไปแล้วนะคะ วิธีการเพิ่ม end screen นั่นก็คือเรามาเลือกตรงนี้นะคะ นั่นคือเลือกคำว่าเพิ่มเข้าไปค่ะ เสร็จแล้วค่ะเรามาเลือกตรงนี้นะคะ ว่าเราต้องการให้เป็น วิดีโอล่าสุดนะคะ หรือว่าเราต้องการเลือกเป็น playlist แล้วก็การติดตามแบบนี้เราก็สามารถเลือกไอคอนตรงนี้ได้นะคะ แต่อ้อมจะเลือกตรงนี้เป็นวิดีโอ 1 รายการและ playlist 1 รายการนะคะ กดบวกเข้าไปค่ะ และเราสามารถค่ะขยับตรงนี้นะคะ ไปวางในตำแหน่งที่เราต้องการได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นตำแหน่งที่เขาล็อกไว้ให้ เราก็ขยับได้นะคะ และตรงนี้ค่ะ อันนี้คือ playlist นะคะที่เราเลือกไว้ เราก็มาเลือกรูปดินสอตรงนี้ค่ะ ไปเลือก playlist ที่เราต้องการนำเสนอได้เลยนะคะ ขึ้นมาแล้ว ถัดไปค่ะ อันนี้เป็นวิดีโอนะคะ เราก็มาเลือกวิดีโอที่เราต้องการค่ะ โอเค ตรงนี้นะคะก็จะได้ 1 วิดีโอแล้วก็1 playlist นะคะ ตรงด้านล่างนี้ก็จะเป็นข้อมูลติดต่อที่เราใส่ไว้นะคะ เพื่อที่จะอันนี้ไม่บังนะคะว่าเราขยับขึ้นมาแล้ว อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่เราใส่ไว้ให้เขาติดต่อเรานะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กดบันทึกได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้เองค่ะ เราก็เพิ่ม end screen ในท้ายวิดีโอของเราแล้วนะคะ กดถัดไปเลยค่ะ และเราก็ทำการตั้งเวลานะคะ เพื่ออัปโหลดวิดีโอของเราได้เลยนะคะ ง่ายมากๆ ลองนำไปทำดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์ออกไปได้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ